การมีแฟนหลายคนน่ะ คุณคิดว่าเท่ไหม ใช่ ครั้งหนึ่งอ่ะ ผมคิดว่ามันเท่ นี่แฟนผม เธอชื่อฮอนด้า จนวันหนึ่ง ผมก็เสียทุกอย่างไป และมันทำให้ผม เสียใจจนถึงทุกวันนี้2 เดือนที่แล้ว เฮ้ยฮอนด้าไปดูแมวห้องเราเป้า
เธอเลี้ยงแมวด้วยเหรอ
มีงูด้วยนะอยู่ในกางเกงอ่ะอุ๊ย หยอกหยอกหยอกเราเลี้ยงแต่แมวอะ
ถ้าไปเธอจะทำอะไรเขาปะเนี่ย
เฮ้ยไม่ทำอะไรหรอกเราเป็นสุภาพบุรุษ
โอ้ ไม่ไปละ
งั้นเราไปนั่งชิงช้าสวรรค์เล่นดีกว่า
Okay.
Let's go นี่เธอเขามีเพลงมาร้องให้ฟังด้วยแหละเธออยากฟังไหมอ่ะ
ไม่อะ ฟังควายออกลูกยังดีกว่าอีก
เฮ้ยเคยตกชิงช้าไหมว่าไอเวน แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัสสุธาดวงหรือใจหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาวราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
เธอร้องเพราะจังเลย
ธรรมดาน้องสาวถ้าพี่ร้องเพลงจีบใครอะคนนั้นก็ตกหลุมรักหมดแหละ
โอเคเธอ เดี๋ยววันนี้เขาขอกลับบ้านก่อนนะ
โอเคจ้ะกลับดีๆนะเดี๋ยวเขาขอเดินเล่นอีกสักแป๊บนึงอ่ะก็จะกลับเหมือนกันแหละ
Okay.
มีแฟนน่ารักก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย มันทำให้ใดต่อจี ดีต่อใจ อากาศยามเย็นนี่มันดีจริงๆขอได้เล่นหน่อยละกัน อุ๊ย เจอสาวสวยว่ะ โอ้โห ขาวโบ๊ะ ไม่รู้น้องสาวมีแฟนหรือยังแต่เรามีแฟนแล้วนี่
Nope.
แต่แฟนก็คงไม่รู้หรอกบุกเลยละกัน สวัสดีครับน้องคนสวย สวัสดีค่ะ คือไม่ทราบว่าน้องมีผู้บ่าวยัง
ยังเลย พี่ร้องเพลงเพราะจัง
เฮ้ยพูดแบบเนี้ยไปฟังเพลงบ้านพี่ไหมล่ะ
อ้าว พี่เป็นคนโสดเหรอ
มันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะโสดหน้าตาดีมีเวลาให้
งั้นเป็นแฟนกับหนูนะ หนูชอบพี่
โอเคได้เลยเราเป็นแฟนกันนะ
หนูรักพี่จังเลย
ณโซนขับรถ มาน้องสาวเดี๋ยวพี่พาซิ่งเอง Let's go เรานี่มันหล่อจริงๆมีแฟนหลายคน เพื่อนๆต้องอิจฉาผมแน่ๆ เฮ้ยเป็นคนหล่อมันก็ต้องมีสาวเยอะเป็นธรรมดาครับ ยาหือ
ฮ่าลืมของไว้กับไอ้เต้าแฟนมันไปไหนแล้วเนี่ย
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ที่ดูของแคล้วปาดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งมันมีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซง ทุกคัน
โอ้โห พี่ร้องเพลงเหมือนคนไล่ควายเลย
เฮ้ยนั่นมันแฟนเราหรือเปล่า มันแอบมีกิ๊กเหรอ แอบดูหน่อยดีกว่า นั่นใช่แฟนเราจริงๆด้วย เราไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเจ้าชู้แบบเนี้ย เธอเห็นความรู้สึกของเราเป็นแค่ของเล่นใช่ไหม
น้องสาวกลับบ้านดีๆนะเดี๋ยววันหลังพี่ไปหา เฮ้ย
เธอ
ไม่มีกิ๊กผมรักแฟนผมคนเดียว
เป็นไรอ่ะทำไมดูลนจัง
ก็ปกตินี่ ไหนเธอบอกกลับบ้านแล้วอะมาอยู่นี่ได้ไง
ก็ลืมของอ่ะไม่มีอะไรหรอก
Okay.
ปัดโต้ก็นึกว่าเรื่องอะไร ลืมโทรศัพท์ไว้กับเขาชะ เอาไปเลยจ้ะ เฮ้ยเกือบ
ไอ้ผู้ชายเจ้าชู้แบบเนี้ย ต้องจัดการให้เข็ดหลาบ
วันต่อมา
นี่เธอ นี่เธอ
ว่าไงคะ
เธอรู้ไหมผู้ชายที่เธอเที่ยวด้วยเมื่อวานน่ะเป็นแฟนเรานะ
เฮ้ยไม่จริง พี่เขามีหนูคนเดียว
มันเป็นเรื่องจริงเธอ ไอ้ผู้ชายคนเนี้ยมันเจ้าชู้มันไม่รู้จักพอ
Okay.
เราว่าเธอกับเราอ่ะมาช่วยจัดการไอ้ผู้ชายพันนี้เหอะ
มันกล้าได้ยังไงมาหลอกหนู หนูจะฆ่ามัน
ใช่ เราจะจัดการมันไม่ให้มันกล้าไปจีบสาวอื่นอีกเลย
เฮ้ยได้เวลากลับบ้านแล้วเว้ย ทำไมวันนี้มันมืดจังวะ เฮ้ยงุนงิดยังมีแฟนสัก8 คน เฮ้ยทางมันเปี่ยวเกิน เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยใครวะ
ไอ้คนเจ้าชู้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 
โอ้ยคุณหมอมีคนเจ็บ
หยุดพูดมากได้แล้วไอ้คนเจ้าชู้ เธอไม่ซื่อสัตย์ต่อความรัก สมควรอยู่คนเดียวนะ
เอ้าเธอสองคนไปเจอกันได้ไงอะ
Nope.
พี่มันเลวพี่มันแย่ มาหลอกหนูทำไม เราเลิกกันเถอะ
เราเลิกกันเถอะ คนอย่างเธอไม่มีวันสมหวังกับความรักหรอก ลาก่อน ไอ้คนเจ้าชู้
นั่นเลยฮะท่านผู้ชม จุดจบของคนเจ้าชู้ก็คือต้องอยู่คนเดียว ทุกวันเนี่ยผมได้แต่โทษตัวเอง ที่ใจผมอ่ะมันไม่รักดี คบแฟนทีละคนน่ะก็มีความสุขดีอยู่แล้ว ผมขอเตือนคนเจ้าชู้นะ ถ้าคุณอยากสมหวังกับความรัก ก็อย่าทรยศต่อความรักนะ คลิปนี้มีแจกครับผม กติกาการร่วมกิจกรรมแจกเพชรฉลอง 350,000 Subscribe โอ้ my god พี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆด้วยนะครับผม
Okay.
ใครอยากได้เพชร อันดับแรกให้น้องๆกดติดตามช่องพี่ลักกี้คาเมลและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน อันดับ 2 คอมเมนต์ UID Free Fire และบอกเหตุผลที่อยากได้เพชร จากนั้นก็รอพี่มาเฉลยผู้โชคดี รางวัลเป็นบัตร Garena 100 บาท 30 รางวัล ขอให้น้องโชคดีนะครับ และก็ฝากไปกดติดตามช่องพี่ honlonnoi กันด้วยนะ จุ๊บๆ